มาค่ะเช้านี้เลิกงามยามดีมารับ เอฟ ซี กัน สวัสดีค่ะคุณอาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อ้าว เป็นไงหายหนาวยัง
หายงาน
<laughs> ไม่หนาวไว้ญี่ปุ่นนะ
มาดีค่ะโอ้โห
<laughs> ดี
ติดตามเพจจริงๆเลยเนี่ย โอเคลองแล้วเป็นไงบ้างคะ
ลองแล้วสู้คันเมื่อกี้ไม่ได้หรอก
คันเมื่อกี้เมื่อกี้
คันเมื่อกี้
คุณอาลองรถอะไรไปเอาคอร์สจะคนละสไตล์กันค่ะแต่เล่นคอร์สก็จบนะคะทีเดียวรถใหญ่
ฮอตก็
ใช่เออตัวเนี้ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยน่าใช้เพราะว่ามันมันมันจบทีเดียวคุณอาไม่ต้องไปดูว่าเล็กเพราะว่าตัวนั้นใช่ตัวนั้นมันออกออกเล็กใช่ตัวนั้นมันออกเล็กด้วยและตัวนี้ก็คือ
น่าน่าใช้นะ เนี่ยปีใหม่เลย เป็น
ประหยัดน้ำมัน
เป็นยังไม่ได้นั่งเป็นยังไม่ได้นั่งเนี่ยวิ่งดีนะเนี่ย
อืม ใช่แล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วย
เมื่อกี้ลองจับโอ้ มันจะเบากว่าคันนู้นหน่อย
ถูกค่ะ
แล้วได้ปีใหม่กว่า
ขับดี ใช่มันซื้อทีเดียวมันจบไง หนูว่าถ้าเกิดขับคันนี้นะไม่มีเมื่อยบอกเลยถึงไหนถึงกัน
ลูก
ใช่
ไม่ได้เหยียบคลัตช์กันเลย
ใช่
ดีตอนเข้ากรุงเทพ
ใช่ค่ะเข้ากรุงเทพไม่ปวดขาแล้วก็ที่สำคัญ
รถติดที่นู่นลำบากตรงรถ
ถูก นี่แหละค่ะเห็นไหมคะถ้ามาดูรถกับเราถึงที่นะเราจะมีการรีวิวแบบนี้ชัดเจนอีกรอบนึงเลยนะคะถ้า เอฟ ซี คนไหนสนใจรถทางหาเกตด่วนๆเลยค่ะรถไม่ดีสมชายไม่ขายบ๊ายบายค่ะ